รถบั๊กจัดอะ แล้วมันเกาะถนนมากอะทุกคน ดูดิคือมันขับง่ายมากนะ ผมให้มันเป็นขับง่ายที่สุดแล้วในตั้งแต่เคยเล่นเกมนี้มาผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า สวัสดีสวัสดีครับผมอยู่เกม Racing Master นะครับตอนนี้อยู่เกม Racing Master นะครับพูดซ้ำทำไมวะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานวันนี้เรามารีวิว Hyundai Veloster กันนะครับผมรถม่วงเป็นรถม่วงรถม่วงที่โคตรดีนะครับผมแล้วอัพถ้าเกิดอัพยี่สิบห้าทับยี่สิบห้าเต็มนี่คือเป็นคัส S เลยนะครับซึ่งถ้าใครไม่มีรถสีทองนะผมแนะนำเลยว่าคันนี้ติดหนึ่งในหกแน่นอนครับในตอนนี้นะหากไม่มีรถนะมันค่อนข้างเกาะถนนครับแล้วก็เล่นดีมากเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมแนะนำนะครับอัพเป็นยี่สิบห้าทับยี่สิบห้านะครับสำหรับใครที่ไม่มีรถนะแล้วผมเล่นเป็นสอง สาม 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 สองนะครับหรือว่าใครจะเล่นสอง สาม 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 สามก็ได้นะอันนี้ก็มีคนเล่นอันนี้ก็มีคนเล่นมีประมาณสามมันหลักๆแต่ที่ผมใช้นะครับจะเป็นสอง สาม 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 สองนะหรือว่าจะไปดู top serv เล่นก็ได้นะครับว่าเขาใช้บิวอะไรกันแต่ที่ผมถนัดจะเป็นบิวนี้นะที่ไม่ได้อัพอะไรเลย อี ซี ยู ไม่ได้อัพเลย ไม่มี อี ซี ยู เลยแต่ว่าจะอัพยี่สิบห้าทับยี่สิบห้านะครับเราเล่นให้ดูนะครับเออลืมบอกอย่างหนึ่งครับที่ที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดใช่ไหมในรถคาสีม่วงของสมรรถนะนะเพราะว่าตอนผมได้มีโอกาสไปแข่งนะครับแล้วทุกคนใช้ Veloster หมดเลยนี่คือผมไปแข่งมาเว้ย แล้วทุกคนใช้ฮุนไดหมดเลยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น meta ของตอนนี้นะผมถ้าเป็นรถคลาสสีม่วงนะครับคลาสสีม่วง Veloster นี่โคตรโคตรดีแจ่มสุดละไม่มีใครชนใครรถเลยเลยแล้วดูเวลาดิคือแบบใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับความเร็วมันใกล้เคียงกันหมดเลยอยู่ที่จังหวะล้วนๆมาเลยมารีวิวให้ดูดีกว่ามาเรามาอยู่เกมแรกฮะไม่รู้จะรีวิวดีหรือเปล่า <laughs> เป็นไงไม่ได้เล่นเพิ่งมาเล่นแต่ว่ามันมันสู้ได้ได้หลายคันนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นรถสีม่วงเหมือนกันอะถ้าเปิดมาเจอสีทองแล้ว อี ซี ยู ผมก็แตกครับผม จ้าเอ๋เรียบร้อยแต่ผมสู้ผมไม่กลัว อันนี้อันนี้เหยียบแดงไปเลยนะครับผม มันจะพุ่งนะ นี่ เห็นไหมนี่มันสู้เดี๋ยวดูหน้าผมเลยทุกคน เห็นปะเห็นปะเนี่ยมันสู้ได้นะเว้ย คือถ้าคนมี อี ซี ยู เยอะอะ แม่งโหดจัดเลยนะเว้ย Veloster รถบั๊กจัดอะ แล้วมันเกาะถนนมากอะทุกคน ดูดิคือมันขับง่ายมากนะ ผมให้มันเป็นขับง่ายที่สุดแล้วในตั้งแต่เคยเล่นเกมนี้มาผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า มันดูดิมันง่ายจริงเว้ยแล้วมันความเร็วมันไม่ตกด้วยเว้ย คุณดูดิ
Your speed royalty.
คือแบบโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบชน ดูดีดูดี แรงบัลล่ะ โอ้ยแต่ถ้วยลบว่ะทุกคน <laughs> มันแรงอะแต่ถ้วยผมลบว่ะ
Keep it up.
<laughs> ลบ หนึ่งแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยถ้วยยังไม่มีแล้วเนี่ย
Victory's in sight.
วู้เกือบชีดเกือบขอบชีส ชิดขอบขอบชิดไป ไปฮะไปฮะ Veloster นะครับ ถ้าใครมี อี ซี ยูนะผมแนะนำเลย
Victory is within our reach.
ถ้าคุณไม่มีรถสีสีทองอะ ตัวนี้ครับ รถบัคครับผม <laughs> ตัวบัคของของแท้ ตัวบัคของแท้ครับ แนะนำเลย
We can go even faster, right?
เป็นไง ถ้วยผมบวกได้มั้งเนี่ยแปดสิบสี่นะ ที่หนึ่งด้วย เป็นไง ดีนะครับผม ดีดีแนะนำเลย ถ้าไม่มีรถในหกคันที่ดีอ่ะ คันนี้มาเติมเต็มคุณได้ครับเนี่ยถ้วยผมแปดสิบสี่ครับ โห แจ่มเลย ผมจะดันแต้มไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นได้สักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แต้มผมดันได้สูงสุดแปดสิบหกนะครับ คิดว่าอาจจะได้ประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะถึงร้อยครับ เพราะว่าผมไม่มี อี ซี ยู ด้วย ความเร็วมันไม่ไม่น่าจะได้เยอะ แล้วด่านนี้ผมอาจจะลบด้วยซ้ำ <laughs> โค้งแม่งเยอะจัด โอ้ จี ที อาร์ ผมจะผมเล่นให้ดูเลย ลองสู้ดู ถ้าเจอ ที อาร์ จี ที อาร์ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า ผมก็ตามยากอยู่นะ พูดถึง แต่ถ้าผมมีเม็ดอะผมว่าผมตามได้นะ แต่ลองดูถ้าเขาพลาดเยอะผมก็มีโอกาสแซงครับ แดงไปเลยครับผม ออกตัวแดงไปเลยนะ เอ้ย โอ้โห ชนไปหนึ่งที อื้อชนไปหนึ่งที ได้อยู่ได้อยู่ เว้ย ไม่น่าดูเลย มัวแต่กด V พลาดเลยทุกคนโทษที ด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะทุกคน แต่จะทำให้เต็มที่ฮะ เพื่อถ้วย <laughs> เพื่อถ้วยของเราด้วย โอ้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่ายังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ ตอนนี้ผมดันแต้มมาพันหกเลยนะ ตอนนี้ผมได้พันหกแล้ว ถ้าคุณเป็นคนเปิดกาชาเยอะแล้วแบบเกลือ ผมว่าเรา Veloster คุณน่าจะทำ อี ซี ยู ได้นะ <laughs> จริง เพราะว่าพี่ผม
You're doing great.
พี่ผมที่ เกลือบ่อยๆเขาแกก็ได้
Stay in the lead.
อี ซี ยู เพิ่มมา ระวังครับ กินขอบ กินขอบก็ยังดีกว่ากินเสาแล้ววะ <laughs> กินเสานิ่งๆเลยนะ กินขอบรถยังไปต่อได้ ไปฮะ ไปฮะ โอ้ เสียดายครับ พลาดไป ดิฟไปสองทีครับ แต่ไลน์ยังได้อยู่ ยังผมยังนำ อาร์ สามห้า อยู่นะ
Keep your speed steady. Victory is near.
ผมยังนำ อาร์ สามห้า เขาอยู่นะครับ อุ้ย ข้างหลังจุ่มแน่เลยได้ยินเสียง เออกระแทกไปที แปดสิบเจ็ดแล้วถ้วยผม แต่คิดว่าน่าจะได้สักห้า แปดสิบห้านะ คิดว่านะ น่าจะสัก แปดสิบห้า แปดสิบสี่ ครับ เพราะผมชนไปหลาย หลายรอบมากตอนนี้ แต่ข้างหลังใครเนี่ย ใครวะเนี่ย โอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย ชนขอบเปล่า อ่า นี่เรียบร้อย แล้วผมขึ้นที่หนึ่งเลยไง <laughs> ได้แบบงงๆ คืออันดับมันไม่ ไม่ค่อยอันนี้มากเท่าไหร่นะครับ สำหรับการเก็บถ้วยนะ มันอยู่ที่ตัวเองล้วนๆนี่ ผมว่าแล้ว ได้สักแปดสิบห้านะ เพราะว่าผมชนไปเยอะอยู่ Veloster นะ ไม่ธรรมดานะครับ คันนี้ บอกเลย ผมขนาดผมไม่มี อี ซี ยู นะคุณ พันหก แล้วอะ พันหกสิบสี่ แล้วอะ เอาเรื่องนะครับ Veloster คันนี้ ดูตานี้ครับ อาจจะตึงแล้ว เริ่มตึงมือแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่ตัวเราครับ <laughs> เก็บถ้วยนี่อยู่ที่ตัวเราล้วนๆครับ หากชนแต้มลบ ไม่ชนแต่ความความเร็วไม่เยอะ ก็แต้มลบอยู่ดี
Okay. Yeah.
แล้วผมใส่กับ R อาร์ เอส เจ็ด อะ แล้วเขามี ซี ยู เม็ดหนึ่งด้วย ไม่เป็นไร ผมลองดู แคนดี้ แคนดี้ ขอละ ตานี้ แต่ทางตรงผมสู้ผมไม่ได้แน่นอน ไปแล้ว ทางตรงผมสู้ไม่ได้แน่นอน เฮ้ย ข้างหน้าชนว่ะ พยายาม แต่ว่าผมจะตามยากมากนะด่านเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ เราสู้กับตัวเองฮะ เราแค่ไม่ชนแล้วเราก็ทำเวลาให้ดีๆครับ เพื่อให้ได้ถ้วยนะ เพราะว่าเรามารีวิวเก็บแต้มให้ดูครับ ว่ารถม่วงคันนี้มันจะได้ไปถึงไหน แต่ผมคิดว่าคันนี้น่าจะเป็นสมรรถนะที่น่าจะดีที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าดูจากการแข่งขันวันนั้นนะครับ ที่ผมแข่งแล้วก็ผมเปิดสกอร์ให้ดูทุกคนใช้ Hyundai Veloster หมดเลยนะครับ เกาะถนนจริงครับ แล้วก็ขับง่ายด้วยนะ ขับง่าย เลี้ยวง่าย drift ง่ายนะ เอ้ย เลี้ยวอาจจะยากนิดนึง W ผมเนี่ย ผมแข็งๆอยู่ แต่ drift เกาะถนนมากนะ แนะนำเลยครับ โอ้ความเร็วผมตกว่ะ พลาดพลาด ผมก็ยังตาม อาร์ เอ เจ็ด ได้อยู่นะ ตอนนี้ผมดูดิ ผมนำ อาร์ สามห้า สองคันเลยนะตอนนี้ แต่เกมยังไม่จบครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ แต่ผมได้ถ้วยห้าเก้าสิบแล้วนะ ผมดันมาเก้าสิบแล้วนะผม ดูจอซ้ายมือบนผมนะ ผมซูมให้ดู ตอนนี้เก้าสิบแล้ว สวยเลยครับตานี้ ดิฟนิดหน่อยฮะ ผมชิดขวาไป เดี๋ยวออกยาก แต่นิดหน่อย โอ้โห สวยเลยว่ะตานี้ แปดสิบเก้า หรือเปล่า สัก เก้าสิบ นะ ถ้วยอ่ะ โอ้โห ผมดันมาสุดแล้วตอนนี้ คิดว่าน่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ย เก้าสิบ อ่ะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเกินร้อยแล้ว ผมว่าเกินร้อยน่าจะยากครับ หรือมันทำได้อาจจะทำได้ก็ได้ แต่ว่ายากครับ ผมว่ายากแล้ว ถ้วยผม เก้าสิบเอ็ด แล้วครับทุกคน ไง Veloster นี่คือมันรีวิวสดๆเลยนะ คือรถมันดีจริงครับ ถ้าคุณไม่มีรถ ไม่มีรถอ่ะ ผมย้ำอยู่เสมอนะ ในตอนเนี้ยหากไม่มีรถ เอาขึ้นมาได้เลย ผมแนะนำเลยครับ ซิกแน่นอน ส่วนใหญ่คนจะไปเล่น Extreme มันซะส่วนใหญ่นะครับผม มันก็จะมี อาร์ เอส เจ็ด จี ที อาร์ ให้คุณเล่นอ่ะ อาร์ สามห้า อะไรเงี้ย เออ ผมใส่สุดอยู่แล้ว ผมไม่กลัว <laughs> ก็เป็นบิวที่ผมแนะนำนะครับ หรือไม่ก็ใครมีบิวอะไรก็ลองมาเสนอกันได้นะครับผม ที่มันคิดว่าจะเข้ามือตัวเองอะ แล้วก็ลองดูในสนามดูว่าด่านไหนมันเหมาะอะไรเงี้ย แต่ด่านนี้ผมถ้าจะแย่อยู่อะ ผมเล่นด่านไหนไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นนะ ด่านนี้เล่นยากเว้ย เปิดตัวมาผมถ้วยหกสิบเจ็ดอะ อย่างแย่เลยว่ะ แย่แล้วทุกคน ตานี้ถ้วยผมลบยับยับ หรือมันดันต่อได้วะ เออโอ เคได้อยู่ได้อยู่
Your pace is truly remarkable.
ตกใจนึกว่าจะดันขึ้นไม่ได้นะ เปิดมาไม่หกสิบเจ็ดเฉยเลย แต่แต่ได้อยู่ครับเจ็ดสิบเก้าแล้วผมค่อยจะเท่าทุนแล้วแปดสิบคือเท่าทุนครับ <laughs> โอเคเท่าทุนแล้ว แต่ไม่รู้ข้างหน้าผมจะลบหรือเปล่านะ ถ้าผมชนเนี่ย
Keep the momentum going.
ผมลบแน่เลย โอ้โห หวาดเสียวหวาดเสียว แง่หวาดเสียวหวาดเสียวเนี่ยอู้หู <laughs> เอ้ยชนไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่ เป็นไร
Car's in good shape. Keep it up.
แปดสิบเอ็ดก็ยังดี แปดสิบเอ็ดก็ยังดี ผมไม่สวยเลยตานี้ตานี้ผมเล่นไม่สวยครับโทษที แต่ว่าเราได้แต้ม candy ก็ยังดีครับ แปดสิบสามว่ะ แย่เลยครับ ต้องเรียงถ้วยว่ะอย่างเงี้ยต้องเรียงถ้วยครับ แต่ผมยังไม่เรียงนะผมเดี๋ยวผมดันแปดสิบสามลงไปก่อนเพราะว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องเรียงก็ได้เดี๋ยวทำให้มันดันให้มันเก้าสิบครับสบายๆครับทุกคนน่าจะได้สักพันหกพันหกสามสิบพันหกสามสิบพันหกถึงพันหกห้าสิบน่าอาจจะก็มีโอกาสได้อยู่นะครับตอนนี้ถ้วยเยอะสุดเก้าสิบเอ็ดก็ตึงอยู่ฮะชนกับตัวเองไงต่อไปเป็นด่านนำแฮกุลนะโหด่านนี้ยาวครับด่านนี้ไกลด่านนี้ไกลด่านนี้ไกล โอ้โหแล้วผมเจอ อาร์ เอส เจ็ด รัวๆเลย <laughs> ไม่ อาร์ สามห้า ก็ อาร์ เอส เจ็ด อะสองคันเนี้ย เปิดมาคู่แข่งผมนี่สะดุ้งทุกคน <laughs> เหมือนถ้าผมมี อี ซี ยู นี่ผมไม่กลัวเลยนะเอาจริง <laughs> คือถ้าไม่มี อี ซี ยู นี่มันมันสู้ได้มันงัดได้แน่นอนนะ เนี่ยถ้าเราไม่มี ซี ยู แล้วก็ปล่อยรถทองเขาวิ่งกันไปก่อน เราค่อยตามครับเราตามได้อยู่แล้ว ฮุนไดมันตึงครับ เห็นไหม โอ้ยผมเสียความเร็วครับ แต่ว่าถ้วยเก้าสิบนะ ถ้วยเก้าสิบนะเก้าสิบสองแล้วนะ คิดว่าดันดันได้อีกคิดว่าดันได้อีก
I believe in you.
คิดว่า ดันได้อีก
We'll win.
อือผม ผมเบรกเยอะไปโทษที เสียจังหวะไปสองจังหวะเลยอะ ต้องตัดโอ๊ยโอ้โห <laughs> รถผมเอียงเลย <laughs> ลูกพี่แม่งชนผมเอียงเลยว่ะ โอ้โห รถเอารถผมเป๋เลยนะ โอ้ยลูกพี่นะ ชนผมซะ ถ้วยลบยับยับเลยว่ะชนไปสองทีนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมโดนชนตูดแต้มผมลบเหรอไม่น่าเกี่ยวนะ น่าจะเป็นเรื่องที่เวลาผมมากกว่า เวลาผมอาจจะไม่ดีครับแต้มมันลบ ผมบี้มาแล้วผมบี้เข้ามาแล้ว เป็นไง รถมันเล็กแล้วมันขับง่ายด้วยนะผมว่า แล้วผมบี้มาที่สองเลยฮัลโหล ห้าร้อยเมตรสุดท้ายครับ แต่ผมไม่น่าจะที่หนึ่งแล้ววะน่าจะได้ที่สองแล้ว แปดสิบเก้ายังดีครับ ประมาณนี้ครับถ้วยอะผมคิดว่าแต่มันไปได้อีกถ้าไม่ชนอะคือผมชนไปสองสามทีได้นะครับตานี้แต่รีดความเร็วถ้วยก็ประมาณนี้นะแปดสิบเก้าสิบแล้วมันดันได้อีกแหละเอาจริงมันดันได้อีกคนยังมีคนที่เขาดันได้อีกนะก็ยังย้ำเหมือนเดิมครับใครไม่มีรถคลาสสีทองนะ Hyundai Veloster นะครับอย่างคุณเป็นตัวเลือกที่คุณต้องต้องใช้เลยผมพูดอย่างนี้เลยใช้เถอะจริงมันดีจริงครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมรีวิว Hyundai Veloster นะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นไรไปติดตามชมกันใหม่ได้ครับสวัสดีครับ วู้ฮู้
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน